ครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กันที่อู่ช่างบิ๊กครับวันนี้ไม่มีอะไรครับผมมาไถนารีวิวรถไปอย่างนั้นแหละฮะ ครับผมชอบก็ชมครับผมไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้าชมครับ นี่ก็เป็น แอล ห้าสิบ ของเรานะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะมารีวิวเขาเรียกว่ารีวิวอะไร รีวิวแรงม้าก็ได้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นนานาแปลงเล็กของเรานะครับก็ประมาณสิบไร่ ครับผมสิบไร่ ไถกันยาวๆไปเลยครับผม ก็เป็นสไตล์ดินทำผสม ดินทรายนะครับผมตรงนี้ ถ้าอีกตรงที่หนึ่งที่มีนาตรงนั้นทำไปแล้วครับตรงนั้นจะเป็นดินเหนียวครับทำเหนียวเลย ลำบากหน่อยไม่ได้ทำคลิปให้ชมนะครับผมอันนี้ พอดีลูกน้องไม่อยู่ครับก็เลยต้องลุยเองนะครับ ครับเรามา เหมือนว่าถ้าเราจะไถเกียร์สามหน่อยฮะ บางคนว่าไถเกียร์สามไม่กี่ปีก็พังนะครับ ผมก็ใช้มาสองสามปีครับก็ยังไม่เคยพังนะครับผม ก็อยู่ที่คนใช้ด้วยครับผม นี่ครับอันนี้เราจะปล่อย control สุดเลยนะครับผม แล้วเราจะลองลากสามดูว่าเราไม่ต้องเลี้ยงผานมันจะไปได้ไหมอ่า ความลึกนะครับผมลึกแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิว ความลึกให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม สามนะครับผมแล้วเราจะดึงรอบแบบรอบต่ำๆดูนะ เทอร์โบที่ดีนะครับผมในตัวแพงๆมันต้องดึงรอบต่ำๆได้นะครับผม ครับมาดูว่าในสไตล์เทอร์โบในที่รถช่างใส่เนี่ย มันจะดึงรอบได้ต่ำแค่ไหนอ่าแล้วแรงฉุดแรงลากมันจะดึงได้ไหมในรอบประมาณ อ่าพันห้าพันห้าพันหกนะหากลบกันประมาณนี้ ครับเราจะดึงรอบประมาณนี้แหละครับที่รถผมชอบใช้ ครับไปแล้วนะครับผมนี่ก็เป็น control นะครับผม แล้วเราจะมาดู boost คร่าวๆด้วยครับ boost ของผมนี่ดึงในรอบพันห้าบอกเลยว่า boost ไม่เยอะนะฮะ แต่ boost ในเทอร์โบที่ผมทำตัวนี้ก็คือว่าถ้าเปิดรอบสูงๆตอนดิ้นลมนะครับ เปิดปุ๊บ boost พุ่งยี่สิบแน่นอนครับนี่ครับตัวนี้เด็ด แต่เป็นเทอร์โบที่หาโคตรยากเลยครับโบตัวนี้ ครับไปดูกันนะครับผม ไปนะครับสามไปแล้วครับ เรามาดูนะครับว่าไถมันเออเดี๋ยวบางคนว่าเออไถไปแล้ว โอ้ยไม่เข้าหรอกครับไม่ลึกไม่ลึกครับผมนี่ครับผม ก็ประมาณคืบมือครับสุดสุดคืบนะครับผมนิ้วกลางนะครับผมก็ลึกนะครับผมแค่นี้ก็ถือว่าลึกแล้วครับถ้าลึกกว่านี้ก็ต้องใช้ผานบุกเบิกนะครับผม ดูครับผมไม่มีนะครับว่าสะบัดเป๋ออกหรือลอยบนอ่าตอฟางครับลึกแน่นอนครับผมตัวนี้ ครับ แล้วก็ลากสามสบายสบายนะครับผมอันดับแรกเลยก่อนจะลากได้หนึ่งต้องมีเทคนิคความรู้ในการตั้งใบ คันท้ายนะครับผมว่าตั้งยังไงผมใช้แบบนี้นะฮะไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะใช้แนวไหนครับแต่เราตั้งแบบนี้ไถในพื้นที่ของเรามันได้แบบนี้ นี่ครับผม เห็นไหมครับเมื่อกี้บูทบูทไม่ได้เยอะนะครับผมบูทแค่ ผมใช้บูทแค่สองปอนด์ครับ ใช้บูทแค่สองปอนด์ผมดึงรอบได้ประมาณพันห้านะครับผม ดึงรอบไถในประมาณพันห้า ครับเป็นเกียร์สามนะครับผม แต่ว่าใช้สองไฮมันได้ไหม สองไฮมัน ก็ได้นะครับผม แต่มันช้ากินน้ำมันครับ <laughs> สองไฮเราเปิดรอบสองพันอ่ะ แล้วก็ถ้าเราไถสามไฮอ่ะเราเปิดรอบแค่พันห้าพันสี่เราก็ได้แล้ว เราไม่ได้ใช้ถึงสามพันเลยครับผมเราไม่ได้ใช้ถึงสองพันเลยนะครับ นี่ก็เป็นฟางเผาด้วยนะครับผม พอดีลูกน้องไม่อยู่นะครับลูกพี่ต้องลุยเองนะครับผมสามเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้า เกินรอบพันห้าเครื่องจะดึงได้ไหมในสามนะครับผมสามไฮ นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดคันเร่งขึ้นอีกนะครับผม นี่ครับผม รอบขึ้นตามเท้าแน่นอนครับแสดงว่าเกียร์สามนะครับผมสามไฮ แต่ปรากฏว่าบางคันนะครับผมไถสามไฮแล้วความร้อนขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเครื่องมันโหลดเกินไป แล้วก็บูทอัดอัดเยอะเกินไปนะครับผม รถจะวิ่งดีไม่ใช่จำเป็นต้องบูทเยอะนะนี่ก็วางเดิมนะครับ เราลองดึงในรอบพันสองพันสามดูนะว่ามันดับไหม นี่แหละครับผม เทอร์โบที่ดีไม่จำเป็นต้องบูทเยอะนะครับผมเอาไว้ให้คิดนะครับ อ่าก็ครบหนึ่งรอบนะครับผมเห็นไหมที่เราทำให้ดูว่า แรงดึงในรอบต่ำๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องบูทเยอะนะครับผม แต่เทอร์โบบางตัวมันก็หายากนะครับ มันไม่สามารถว่าจะทำขายได้ตลอดครับบางตัวมันต้องรอนะครับรออะไร ครับ ไหนความลึกก็เหมือนเดิมครับผมพื้นที่แถวนี้เป็นทรายผสมทามนะครับผม ก็จะง่ายๆหน่อยถ้าเป็นนาน้ำก็สามก็ไปได้อยู่ครับผมสามก็ไปได้สบายๆครับ สามมันก็ดีหน่อยตรงที่ว่าเวลา ลงหล่มปุ๊บแล้วก็กดปุ๊บมันก็ลอย เลยครับผมรอบเทอร์โบนี่นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ก็อยู่ที่เทคนิคการตั้งผานด้วยนะครับผมจะไถดีไม่ดีหรือจะพารถวิ่งไปยังไงครับ อ่าส่วนความร้อนก็เป็นเทคนิคนะครับผมตอนนี้ก็ไถมามันก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้ ขึ้นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกหน่อยหนึ่ง มันเป็นแบบนี้ตลอดนะเพราะว่าผมจะเอาตะแกรงออกนะครับผม ว่าพัดลมผมใส่เป็นใบพัดลมซิ่ง เพราะว่าผมจะให้อ่า ลมจากพัดลมเนี่ยมันดูดแรงๆให้มันผ่านรูหม้อน้ำมาเลยออกมาเลยออกออกมาข้างนอกเลย ถ้าเราไปใช้ตะแกรงบังไว้ด้านหน้าก็เหมือนเราไปดักดักดักมันเกินแล้วมันมัน ยังไงอ่ะมันไม่วิ่งทะลุอ่ะ <laughs> ครับผมประมาณนั้นแหละผมอ่าก็วันนี้ก็มารีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ ฟังเสียงท่อกันหน่อย นี่นะครับผมเสียงเทอร์โบครับแล้วเล้าไปเลยครับผม ครับขอบคุณครับ